ยี่สิบวันของการเดินทาง ทรงริยาหนูนุ้ยและเทง องค์ชายทรงยาต้องการจะศึกษาปัญหาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน แต่นายหนูนุ้ยและนายเทงต้องการจะได้เงินทอง ส่งกลับไปจุนเจือครอบครัว มองกันคนละมุม ในที่สุดปัญหามันเกิด เส้นทางระหว่างหมู่บ้านตำบลอันเป็นป่าดงพงลึก สามคนกำลังนั่งสนทนาหารือกันอยู่ จะตกลงปลงใจกันอย่างไรต่อไปพี่น้องหาความเข้าใจจากนิยาย อ๋อนี่ดูแววตาพี่ต้องมันมองสาว อ๋อหรือบอกว่าน้องก็มีก้าวใจ ดูแววตาพี่ต้องมองสาวน้องมีก้าวใจ มีตุกใดในลองบอกด้วยหน้าออกความหมาย หรือกิดตึงบานจากมานานวัน อ๋อหรือจอกปีมีสบายมองน้องใจมันศัตรู เอ้ยน้องไม่รู้ความจริง เออนี้พี่นุ้ยพี่เทศครับผมไม่สบายใจอยู่สองสามวันแล้ว จากแววตาพี่ทั้งสองมองผมนี่เหมือนจะมีความโกรธเคืองอยู่ลึกๆอะไรทำนองนั้น ผมพูดจาหรือทำอะไรไม่สบอารมณ์พี่หรือเปล่า พี่นุ้ยไม่พอใจผมใช่ไหม ครับปนั้นนะ ดีครับเราพูดกันตรงๆผมจะได้ปรับปรุงตัวเอง พี่นุ้ยไม่พอใจผมเรื่องอะไร เรื่องเดียวกับเถงนั่นแหละโอ้พี่เท่งก็น้อยใจผมเหรอครับปนั้นแหละ เรื่องอะไรพี่เท่ง ก็เรื่องเดียวกับไอ้นุ้ยนั่นแหละอืม คนนั้นก็ไม่ต้องรู้ แต่ครับบอกบอกกันไปซะนี่ ที่ว่าพลึกก็ว่ากันไปสักเรื่องหนึ่งแล้วกูตัดสินใจแล้วถ้าเมียฆ่าก็ตายเมียวายก็รอด พูดโปร่งๆไปนี่ ไอ้เถงก็รู้แล้วว่ากูคนวันจันทร์ว่ารุง กูเกิดวันจันทร์ว่ารุง แต่วันจันทร์ไม่มีปากบ้างไงหน่อยปากมันมีแต่คนวันจันทร์โบไขว่คว้าง เงินมาใจกูจงเจอรังนกมากูกินทีเดียวห้าขวดกูพอโบขึ้นไม่ได้ ไอ้นั่นมันอ้าจอกไร อะไรพี่เท่งไหนลองเล่าให้ผมเข้าใจดิ รำคาญหัวใจดิ ผมผิดอะไรอ่ะไม่ผิด มึงก็ไม่ผิดกูก็ไม่ผิด แต่ความจนเนี่ยน้องมันทำให้ตัดสินใจผิดพลาด ไม่ความไงพี่เท่ง ที่บ้านน้องเปลี่ยงเมื่อเย็นที่วันที่แล้ววันมึงชวนกูออกจากบ้านจากล่า แล้วมึงชวนว่าหรือหางานทำโทก มีรายได้แบ่งคนละครึ่งเหมือนพี่เหมือนน้องถูกต้องนั่นนโยบายแต่มึงตะแลกกันบนสะพานล่า แต่พอมาก็จริงคุมพิษ เพราะมึงไม่ใช่คนในชนบทมึงมาทำงานในท้องถิ่นชนบทมึงทำไม่ได้ ตั้งป้าได้เจ้าวันไปแล้วมันปวดมือปวดเลย ปวดมือแต่ว่าเช้านี้ดามเจ็บว่าดู เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจน้องทำไมอ่ะบริษัทเรายุบ บริษัทอะไรไม่ได้ทราบจนไม่จำกัดเนี่ย มึงอีจนไปนะก็จนกูกันรับบานไอ้นู่นหน่วยกันรับบาน กูรับบานก็ไม่ได้นอนบ้านเมียยิกให้ขึ้นเรือน เออ เหตุสิบวันมันต้องเส้นข้าวสารก็อย่างน้อยก็แปดสิบโล แปดสิบโลกาดูเซฟเซพันเรือ เซพันเรือบาทเซพันเรือบาทไม้บาทเดียวไม้บาทเดียวเบียวดาดไม้บาทเดียวยังบาทหลวก บาทหลวกเปลือเมียหายแล้วมาแล้วไอ้บาทหลวก กว่าเอออะไรบาทกัด บาทกัดเปลือแววเลย เอาเราด่ากันร้อยเลยตึงครูข้างบ้าน <laughs> ครูข้างบ้านเราโกเลยบ้านอยู่ติดกันนี่ หนูก็แลกกันดีนี่ครูเออ เมียเรียกพ่อพ่อ พ่อเรียกเมียแม่ นี่ อย่าดึงหมอนเมียสิ แล้วทำไมไม่บอกว่าเธอจะถอยหมอนน่ะ ค่อยว่าครูก็เตี้ยงกันแล้วนั่นก็เมียถอยเบาๆว่าพี่ตื่นเลยเบาเปลือเจ็บขึ้นหมองเลย เปลือพวกนู้นก็แล้วเมียกรุบต้อยมอนแก อะไร นั่นนึกได้ลึกๆแล้วไอ้ร้อยกันแล้ว เออแล้วมึงไปได้กับไปแล้วกูรับบานแล้วกูไปไปกับมึงแล้ว เอ้า ก็เราสัญญาว่ามาด้วยกันแหละแล้วกูเอาไรไปไอ้เบี้ยละที่กูไปแลกที่กูอับดินจางตั้งพากันเตะน้อย น่าสงสารจริงๆอ่ะไอเราพยายามแสดงตัวให้รู้ว่าเราเป็นใคร สงสารสองคนนี้มีความจริงใจทุกอย่าง วางบัตรประจำตัวให้ดูเอาอ่านไม่ออกเด็ดพ่อเด็ดแม่ลูกต้องผิดรับสั่งแล้วจะเป็นให้บุคคลทั้งสองนี้รู้ว่าหนูเป็นใครเดี๋ยวจะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือลูกมาตั้งหลายวัน อ่ะพี่เท่งพี่นุ้ย วันนี้วันดีผมแจ้งข่าวดีให้ทราบ ข่าวดีเลยไอ้เรื่องเงินทองที่พี่เท่งจะนำไปส่งช่วยเหลือครอบครัวน่ะไม่ต้องกังวลแล้วครับพี่ ตอนนี้พี่เท่งมีอยู่สองหมื่นพี่นุ้ยก็สองหมื่น มีอะไรมีเงิน เงินหน่อย อย่าถือเป็นค่าจ้างพี่เท่งนะพี่เท่งกับพี่นุ้ยมากับผมเนี่ยผมมอบเป็นสินน้ำใจอ่ะ ค่าตอบแทนน้ำใจวันละหนึ่งพันบาท ยี่สิบวันก็คนละสองหมื่นครับ เงินหน่อย ผมให้ นี่มันเพื่อน ใช่มันบอกว่านายเราวันละพันเนี่ยมากับมันนี่เป็นสิ้นน้ำใจ มึงมีสองหมื่นกูมีสองหมื่นแล้วมันเอาเงินหน่อยมันบ้าดิ <laughs> กูได้อะไรครับเฮ้ยได้ก็ปนีเลยถึงไอ้ได้ปนีละ กูวันนั้น เออเจอรถแท็กซี่ก็จอดตามมาในลุง กว่ารับบานขึ้นนะครับไปกับป้อม รถเออกูมารถเครื่องแล้วก็อ่ะไปรถนี้ว่าไม่ทุกคนขึ้นนั่งรถ เข่งก็ บ่ายเฉยบ่ายเฉยแล้วมดมันช่วยรุ่นโอ้ ช่วยรุ่นแล้วลุงปดตึงปั๊มมาต่อเดียวเครื่องติด สองคนแหละไม่เลยมันหนักพวกมันเลยกูรุ่น แกตายแม่มรุ่นไปปั๊มมัน รอยเช่ที่แปดโลใครแรง ใครแรงรอยเช่ที่แปดโล เออไม่จ่ายเดี๋ยวกูนับนักพิษกูไปหันปลากลางมันรอยคาที่แปดพอเลย แล้วก็ต่อเลยโรก็งอกแล้วทำไมพูดเรื่องโกหกกับพี่หนุ่ยเออแล้วมึงไม่ออกว่าเราลุย ไอ้วันปั้นลงอาบน้ำหน่อยเว้ยกูลวงตุ้งกางเกงอย่างงอกลึง ไอ้ที่ตัวไม่มีแหละแต่ที่บ้านผมล่ะ แล้วพี่รู้แล้วยังว่าผมเป็นใครเนี่ย อืมแล้วกูรู้ว่ามึงเจอทรงริยาหนูบอกมันลึกลงไปกว่านั้นอีก ชื่อทรงริยาคนนี้ในพระมหานครไผ่สาลีเนี่ย พี่นุ้ยพี่เท่งนึกไม่ถึงหรอกว่าคนนั้นมาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้แล้ว คนที่ทุกคนรู้จักคนที่ทุกคนก็นับถือพูดอะไรก็เชื่อทั้งนั้นน่ะทรงริยาคนนี้ ใครอ่ะ ไม่คุมนึกไม่ออกเอาที่มันกูนั่งชื่อพิมพ์การไม่ออกตัวตัดก็มอนในแร่นี่ไอ้นุ้ยก็ได้แล้วก็ยังเช่าตัวตัดสูงว่าเพื่อนในบ้านน้องเปรียงมันยังแต่เช่ารับไม้เครื่อง นี่แหละตำปักเช่าตำผมไม้เครื่องเกลียด โบ้นั่งรถไปหันเพื่อนแม่เนี่ยโอ้บ้านนู้นติดจานดาวเทียมเลยนะ ไอ้นู่บีไอ้ยูบีจี้เลยนะบ้านนี้จนนี่ตายเลยตัวตัดต้นไม้ลงหนังเรื่องเพื่อนนั้นพอปั้นน้ำกู กูตัดสินใจว่าเป้านั้น คนตกสิบเอ็ดเจ้า ตัดยางในเจอ ไอ้ไร คนตกเลยได้ตัดยางในเจอเจ้าตัวตัด แล้วคนตกเลยตัดปืนยางก็ตัดดูแรงแรงไปตัดไอ้เจ้าจ้วนกว่าไหนตายดิ ยางเคยกูจะพูดโร่จะก็กูตัดเพนนี่ ตัดเอากี่คนนี่ บอกคนตกเจ้าไม่ตัดหรอกกูตัดด้วยนะนี่ ผ้าน้ำข้าเรียบร้อยตัดเสร็จได้ในปลอกเลยแล้วก็ใจตุ้งปุยเลย แล้วงูเพื่อนเอาวันนั้นนี่ตัด ก็ได้เจ๊รอยแล้วกูเจอเสืองรับเจ้าตัวตัดจุ้งว่ากูต้องกระโดดย่าง มึงรับจองน้อยอันจองนู้นนะจอง <laughs> จองรามาจุนนู้ ของเราต้องเป็นกว้านเป็นเนี่ยเห็นไหมเลยโอ้ ไอ้กว้านขวาหน้าดำ วันนั้นกลางกินข้าวก็อยู่กูโตใต้ลงในเนี่ยกินน้ำมันจะยังเครื่องแปรบึ้มตุ้ม อะไรไปนุ้ยกว้านลงในเนี่ยโอ้กว้านรามารูนมาตามใจปรุงจี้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 เมียใช้น้ำปลากูบีบลูกนาวกว้านเกยกินกว้านต้มยำกันรุงเปียบ พูดแต่เรื่องโกหกเออไอ้หลงเจ้าเบื่อกัน ไม่รู้กว่างปลาไหนแล้วกู <laughs> พี่เท่งกับพี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยแกรู้แล้ว ผมชื่อทรงยาเป็นโอรสของเสด็จพ่อแสงสุริยัน เสด็จแม่ศรีรัตนาผมมาจากนครไผ่สาลีนี่เป็นพระโอรส อย่าว่าแต่วันละพันวันละแสนผมก็ให้พี่เท่งได้ เตอร์นี่เป็นพระโอรสใช่ ไอ้นุ้ยมันว่ามันเป็นพระโอรสมันพระโอรส <laughs> ฉลาดเด็กคนนี้มันฉลาดจริงไอ้ตายโง่กูใจดีนะไปหลักหลกลองกอง น้อยที่บ้าน ขึ้นหลอกกองกูไม่รู้ไอ้บ้ามันก็มันนี่ไปหลักอยู่กันมันกี้อยู่เลย กูขึ้นมันหนังเลยหนังได้เต็มตุ้งปุ้ยปลงมาตึงอันขึ้นบอกใครอันลงกูตกใจเพลือคุณเดือกว่าเจ้าหลอกกอง มาจีนี้ พอดีเด็กไม่บายมันอยากหลักนักหน้าหลักนักหน้า มันก็โทษแล้วอย่าแจ้งความเลยว่าเปลือกว่าผมปิดจริงกราบตีนกู คอยเห็นเจ้าหลอกกองมันจะเห็นนี่มืดนี่ แบกเอาไปจ้องให้ที่บ้าน มันว่าเออแบกกูเดี๋ยวก็คิดว่าโกงมันนี่ฮะ แล้วมันเดินนำหน้ากูเดินตามหลังป่าไปให้อืมกูว่าอย่าแจ้งความแจ้งไม่ได้แล้วแต่ทีหลังอย่าลักหน้ากูกลับ เดินไปตึ้งตรงบ้านเราไปเพ้อเลย เจ้าของหลอกกองนำมันอืมไปตึ้งบ้านเราเปิดตู้เออโลกูหยัดแม่ไปลักอยู่ก่อน ว่ายโอเคเจ๊ทริปกู แล้วมึงอะรู้จักว่ามืดแล้วมันไม่รู้จักมึงมันก็ไม่เห็น ไอ้แม่ไม่นุ่งเหนื่อยเอ้าพอหรอก แต่กูนึกแล้วกี่มินนั้นมินโลกูอันเดียวไว้แล้ว นี่พี่เทกไม่เชื่อเลยเดี๋ยวตายหนุ่มมันออกจนไม่เชื่อก็ได้แล้วนี่กู ถ้าจังกูแรงไงมึงปลอกคนผันมึง ไปแล้ว รับเมืองไป ผมกลับเมืองเดี๋ยวผมจะให้พี่นุ้ยกับพี่เท่งไปบ้านเมืองผมด้วยเนี่ยขอบใจไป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 พี่นุ้ยขอร้องนะครับ คนเรานี่พี่นุ้ยจะเชื่อไม่เชื่อมันเรื่องของพี่นุ้ยแต่ผมไม่เคยพูดโกหกแต่ขอร้องอย่าเอามือมาผลักอกกันผมไม่ชอบครับ ไม่จับมึงจับไรกว่า ดี เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชุดโอรสของเสด็จพ่อให้พี่นุ้ยได้เห็นเป็นขวัญตาดีเหมือนกันพี่นุ้ยเราเชื่อด้วยปัญญาอย่าไปเชื่องมงายรอสักครู่ ถุงผ้าที่ผมวางเอาไว้ที่ โคนต้นไม้นั่นคือชุดราชโอรสรอสักครู่ครับ มันกูจะไปเปลื่อนจุดมาจริงไอ้ยาไม่มาแล้วเจ๋งเออกูตกไล่คนแล้วเรื่องไอ้คราวนี้เปลือไม่ได้เขาดาวหมดเถิดใจกันวิ่งรถรับจ้างได้หรอก แม่ย่าอาปันเอาไอ้มึงเอ้ยแหลนป้อน คุณตกแจ๊กลุงแรงครั้งเนาะไปส่งผมหน่อยครับ คิดอะไรลุงกว่าพ้นตอกได้ผมให้สองร้อยครับ เมามึงเออไปกูยอมจากคนสองร้อยต่างเราช่องโลว่าไปถึงลุงรอสักครู่นะครับทางมันลื่นเข้าไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะไปเอาตังค์มาให้กูติดเครื่องจั่ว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  แรกเด็กก้าวโรงเรียนนู่นติดจนเด็กปักแล้วคราวไม่มาอยู่ ซอยมันไปเอาทาง แม่การน้องจีนว่าดับเครื่องนักที่จะปีนักกู้อยู่เลยติดอยู่จ้ามอยู่โบงแล้วดับเครื่อง กูกินหนังกินนมจีนช่องชานสิบบาท ใช่อย่างตังนี่กว่า ตามก็ไปเลยไม่บ้านก็ยังหน้าพี่ เดี๋ยวมันนะจูน กูตามก็ไปกับนั้นว่าแถวนี้ไม่บ้านก็ไม่เคยเคยรถกลับ แล้วบ้านแล้วก็ตายายได้รถเครื่องไปเราได้แล้วไปนี่กันนี่ ถ้ากูม้วนเด่นมึงเล่นรถรับจ้างว่าออกกันเด้ คนเราเชื่อในสิ่งที่เห็นมันก็ดีแล้วนี่พี่นุ้ยดูสิใครฮะไอ้นุ้ยเอ้ยนี่ก็จริงแล้วหัวอะไรมันใหญ่หูจริงจะวัดดีน้องเออวัดดีพี่ก็โตดพี่ไม่รู้จริงๆวัดดีน้องวัดดีโลกเอ้า พี่นุ้ยครับหันมาดูที่เป็นขวัญหูขวัญตาว่าเดี๋ยวนี้ทรงนุยาเป็นอะไรแล้ว มึงบอกให้ไปเดี๋ยวกูตบก่อฮักเขาเดียวพี่เทคไม่ต้องบอกตบเลยพี่นุ้ยพูดให้มันจริงดิมึงอย่าตานะคนว่าจันว่ารุงนะเอาเลยพี่นุ้ยมึงอย่าตาเฮ้ ว่าแล้วว่ามันจริงนี่ น้องบ่าวกูนี่พี่น้องกันนี่เรานับพี่น้องแล้วนี่นับพี่น้อง ไม่ต้องเช็ดรองเท้าลุกขึ้นเลยพี่นุ้ย เมื่อกี้ไม่บอกไม่เชื่อผมรู้ตั้งนานว่าน้องเป็นลูกเจ้าเมืองเหรอกลับเห็นบอกไม่ใช่ ผมลอกไอ้เก่งโอ้ ไปไหนก็ไปเจงรอยรอบเมืองแหละนั่นแหละกูเคลียร์ไอ้โลกนี่ ท่านดัน ส่วนกูวิดปลาหน่อยว่าปั้นเท้าได้จ้องตัวจอนเท้าแข็งตวงปลาหม้อเท้าจ้องนิ้วตวงเออมึงก็เหนื่อยกูก็เหนื่อยหน่อยว่าปั้นเท้าเอาจอนตัวเท้าไปได้แล้ว แล้วกูปลาหม้อตัวเล็กน้ำเท้ากันปลือแล้วก้นตัวไม้อ๋อ เหนื่อยปันปลือน้องพี่เท่งพี่นุ้ยครับ ผมต้องการจะมาศึกษาเรียนรู้ในชีวิตพี่น้องในย่านตำบลชนบท นะ ตอนนี้พี่ทั้งสองนะเป็นผู้ชักนำ นำทางแนะนำอะไรต่อมีอะไรภาษาของพี่น้องชาวบ้านบางทีผมฟังไม่เข้าใจพี่เท่งช่วยพี่นุ้ยช่วย ผมมอบเป็นสินน้ำใจวันละหนึ่งพัน และจะให้พี่นุ้ยกับพี่เท่งนะ ไปทำงานอยู่ในพระมหานครไผ่สาลี เป็นที่ปรึกษาผมในชีวิตชนบทนะผมไม่ได้รู้หนังสือไม่จำเป็นก็เรารู้หนังสือไม่รู้หนังสือแต่มีประสบการณ์จริงไหมพี่นุ้ยทุกของ เบื้องกวดจำจบจะได้บทด็อกเตอร์ก็ไม่อ่านลุยนั่นครับ ของวันนี้นะ เงินเดือนได้น้องหัวหน้าสามหมื่น ลูกน้องสองใครเป็นหัวหน้า ไอ้นุ้ยมันเพิ่งเหยียบบอกนี่กับผมจ้ามริเวตเพราะฉะนั้นหัวหน้าผมกับอ๋อ ให้เด็กเขาทำนะเถง เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ เรามาแสดงสติปัญญาสามารถใครฉลาดกว่าคนนั้นเป็นหัวหน้าเอาไหม อ่ามาไอ้นุ้ยมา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 เราสู้กันด้วยสติปัญญาสามารถจะลาดจะเลี้ยวจะเริ่มจะเจตจะใจจะวิไม่ใจจะโยอ่ะ เล่นเกมอะไรดีอะพี่เท่ง ปันนี้เนี่ยนุ้ย เอาเกมง่ายๆกันมึงกับกูนี่ มาเล่นเป็นบทเป็นกลอนกันเออมึงเคยควังตานรุ่นตอนผูตอนเด็กแกอติดต้านรักว่าต้านองเป็นดาวแกเป็นควาน้องเป็นข้าวแกจะเป็นนาอ่า มึงคิดแล้วที่กันนี้กูเป็นอะไรมึงต้องเป็นกูกับกูแต่ลงสระอา ถ้าสมมติว่ากูเป็นขี้มูกูเป็นขี้ม้าเออได้ ถ้ากูเป็นตัวกูเป็นอาเออได้ ถ้ากูเป็นเชยกูเป็นอาอาแพ้ อาไรโคเชยแต่ใจไหมอาจมแหม่มึง ปลามันขึ้นไม่ได้ผมติดหน้า ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เนี่ยแพ้ท่านครูกันนั้น ลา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  เออฟังแล้วสนุกดีเหมือนกันนี่ มามามา เล่นเกมที่มันลงสระอา ถามนุ้ยตีใด ต่อไปใจว่าลงสระอา ลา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 อิเลกินาโฮรานาตาเฮ ลิกินานาตากะโกติ ปินาโตโคเตเลนี อาเลนีมิเฮนีลาอาเล เอลา ถามไอ้หนุ่ยเข้าใจ ตอบลงไปไงลงสระอา เราจะเป็นเราจะเป็นเราจะเป็น เป็นอะไรนะแจงจ้า เราจะเป็นจังหวัดกระบี่ นี่นะมันอยู่ปากใต้ สระอายก็ไม่ใช่สระอา นี่มันเป็นอำเภอเมืองสระเอืองก็ไม่ใช่สระอา เป็นแล้วเป็นจังหวัดกระบี่ไหนนุ้ยลองตอบที ของแค่นี้ มึงเป็นอะไรเป็นจังหวัดพังงา กระบี่ต่อพรมแดน ติดกันแน่นแคว้นพรมแดนต่างเหนือ ผ่านนี้มันไปออกอ่าวลึก พออ่าวลึกก็ไปทับปุดมันจึงไปหยุดอยู่ที่จังหวัดพังงา โอ้โหยอดจริงๆพี่นุ้ยตายไอ้แตงตายโบยตายจะมันรวยเลย จะไม่นุ่มๆไปเที่ยวงาน กลับบ้านเดินไม่รอดใจแตงมาเจอลูกอมได้ลูกมิ้น ทำไมอ่ะแปดน้อยบาทก็ตู้กันนู้ที่ลูกบาทลูกอมอน เจอลูกมิ้น กูอมจ้องน้อยแลประจันข้าวดวงเลย ท่านไปปรึกษาเตงน้ำลายย้อยวอด ใช่อ่ะ มันไตลิ้นแล้วกูเกี่ยว จ้อคนหนังกอดก็อยู่เทปากลูกต่อพวกจัดยางมาว่ารุงนู่นไรจนอยู่วะ จริงอย่างพี่เตงเรื่องนานเลย อ่ะพี่นุ้ยเป็นมั่ง ต่อไปนี้ปราดอนจะเสิร์ฟลูก ลันลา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 ลันลาลันลา เราจะเป็นเราจะเป็นเราจะเป็น เป็นอะไรเป็นอะไรบอกมา เราจะเป็นหนองน้ำเราน่าจะเป็นหนองน้ำ แต่หนองนี้มันไม่มีปลา หนองน้ำมีแต่เกียรติ สระเอียดนะมันไม่จะละอา หนองนี้นะมันมีแต่กบ มันมีสัตว์ที่มีขา ตายแล้วเท่งเอ้ยนิจาเอ้ยน้องไม่มีปลา ดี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  โอ้โหก็กับไม่มีปลามีสัตว์ที่มีขาใจนะจุดจุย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 